ตัดด้วยจะตัดด้วยอย่างเงี้ย
พร้อมนะคะ
เลย
เอาเคนเคนปัง
ครับผมก็
อะไรนะ
เออเออเออ
แฟนค่ะครับ
อ่า
จะไปไหนพี่หนีไปไหน
ครับก็ดีครับก็เคนภูปัง เอาโชกุปังกับสลัดชี่มาครับ
อ่า
แต่ถ้าใครอยากทาน toast ก็ขึ้นไปข้างบนครับ ข้างบนเรามีร้านอยู่ครับ ชั้นหนึ่งครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ feedback ตอนนี้
ดีครับก็ก็ลูกค้ามาได้ลองชิมพวกสลัดชี่เมนูใหม่ๆ เยอะครับ ก็ดีเลยครับ
เรียกว่าเราขยายสาขาเรื่อยๆเลยพี่เคนใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
ผลตอบรับเคนภูมิปังเราอย่างที่คาดหวังไว้ไหม
ก็เกินความคาดหวังครับ
คือเราคือเราแบบคิดเมนูทำเองทุกอย่างดำเนินการเองทุกอย่าง
ใช่ครับ ทุกอย่างทำเองหมดครับ เป็น homemade ครับ
ตอนนี้มีกี่สาขาคะพี่เคนทั่วประเทศเลยไหมคะ
ตอนนี้ไม่ <laughs> ตอนนี้มีแค่ห้าสาขาครับ
อืม
มีหาดใหญ่เซ็นทรัลลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็สามย่านมิตรทาวน์ครับ
ยังบริหารจัดการได้อยู่เนาะพี่เกเนาะ
ได้ครับ สบาย
<laughs> เยอะมากเลยนะห้าสาขา
ก็เร็วกว่าที่คิดครับ แต่ก็แต่ก็ว่าจะเบรกเบรกไว้นิดนึง
อืม
กลับมาทำระบบหลังบ้านตัวเองใหม่แป๊บหนึ่งสร้างออฟฟิศสร้างทีม
อืม
เอ่อคือ ถ้าเราไม่อยากให้ร้านเราโตกว่า ไม่อยากให้ร้านเราโตกว่าทีมเราครับ เราอยากให้ทีมเราโตกว่าร้าน ทีมเราจะได้ดูแลร้านได้ดี แล้วเราค่อยไปดีกว่า ไม่อยากแบบ อยากให้ทีมแข็งก่อน แล้วค่อยชูดอีกรอบหนึ่งน่าจะน่าจะดีกว่า
แสดงว่าตอนนี้ร้านเราโตไวมาก
ก็ถือว่าไวกว่าที่คิดไว้เยอะครับ
อืม
ใช่ครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนเคนภูปังครับ
เป็นไงบ้างคะพี่เคนใน part เอ่อพ่อค้าของเรานักธุรกิจของเรา
ก็สนุกครับ แต่ก็ต้องมีอะไรให้คิดเยอะเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีอะไร challenge ตัวเองกับทีมตลอดเวลา
อืม
ใช่
มีเรื่องปวดหัวเข้ามาเรื่อยๆไหม
มันก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่มันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ ที่การที่เราจะแบบการที่เราจะต้องโตอ่ะ มันก็จะต้องผ่านอะไรที่มันยากๆแบบนี้แหละ ทุกแบรนด์มันเป็นหมด ถ้าใครผ่านตรงนี้ไปได้ก็ มันก็จะโตเอง
อย่างเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยเนาะหลายๆคนก็แบบประสบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยพี่เคนเจออะไรแบบนี้บ้างไหม
เออ
เอ่อเจอไหมเหรอ ก็รู้สึกว่า เจอนิดนึงในภาพรวม แต่โชคดีที่ไม่ได้แย่
ยัง control ต่อได้
ใช่ ก็อย่างที่บอกว่า เรากลับมาดูหลังบ้านตัวเองเนี่ย เราก็จะรู้ว่าอะไรที่ อะไรที่เราควรจะ ควรจะแบบบีบมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เวทออฟฟิศกลับบ้านตัวเองเพื่อ renovate ออฟฟิศบ้าน
เรื่องต้นทุนเรื่อง อะไรที่ไม่จำเป็นก็
ตัด
ตัดออกมันก็ช่วยได้ครับ
หลังจากนี้ต้องมีวิธีการรับมือไหมคะเพื่อที่จะให้แบบเออร้านเรายังไปต่อได้ทั้งห้าสาขาอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็น่าจะต้อง run เรื่องการโปรโมทไปเรื่อยๆมากกว่า แล้วก็เอ่อรักษาคุณภาพของของ product เราให้ได้ดีที่สุด
อืมคิดว่าเรื่องยากที่สุดในการทำธุรกิจครอบครัวคืออะไรสำหรับเราเองที่เราเจอมา
เอ่อเรื่องยากที่สุดเหรอ ผมว่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันเรื่อง
เอาสำหรับพี่เคน
เอ่อเรื่องยากที่สุด น่าจะเป็น ห้ามห้ามหยุดขยันอะ
เออ
อืม
มันเราต้องสู้ต่อเนาะแล้วก็มีอีกหลายอะหลายคนที่ต้องเลี้ยงเขา
ใช่ ใช่ ใช่คือแบบต้องอดทนแล้วก็ห้ามห้ามหยุดขยัน ห้ามหยุดที่จะเรียนรู้ ผมว่าอันนี้สำคัญครับ
แต่แปลว่าแสดงตัวเราเองก็ลงสาขาบ่อย
ก็ลงบ่อยนะ ก็สลับสลับไปเรื่อยๆ
เพื่อดูเพื่อตรวจงาน
อะไรนะ
เพื่อตรวจงานหรืออะไร
ไม่ไปถ่ายคลิปโปรโมทครับ
อ่างานตลาด
คือ คือพวกตรวจงานเรามีทีมเข้าตรวจอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะประชุมออฟฟิศเข้าเช็คบ้างอะไรเงี้ย เราจะพยายามทำแบบทำให้มันเป็นระบบมากกว่า เราเราเองจะได้แบบ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก เพราะเรามีทีมแล้วเราต้องทำทีมเราให้เก่ง
คือพอเป็นซีอีโอคือขี้เกียจไม่ได้เลยเหรอตอนนี้
ขี้เกียจไม่ได้นะ <laughs> ก็คือต้องเรียกประชุมตลอดให้แบบส่งงานไปให้ แล้วก็ต้องให้ทำสรุปมา present ตลอดตลอด ถ้าเราไม่ว่างก็ประชุมออนไลน์อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเราก็วางรากฐาน ชีวิตเราแน่นสุดๆ
ใช่ ก็พยายามขยันขยันขยันเรื่อยๆครับ
คุณเอสเธอร์เขาไปช่วยลองชิมตามสาขาอื่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออจริง
ก็พยายามพาไปชิมเรื่อยๆนะ เพราะว่าแบบเราเราก็อยากรู้ว่าเขากินอร่อยไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าเรากินอร่อยคนเดียวไม่ได้ไงเราต้องการแบบคอมเมนต์ต่างๆ
ที่ที่จริง
ใช่ครับ บางทีเขาก็ไปกินตามสาขา บางทีเขาไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปกินตลอดไปเช็คให้อะไรเงี้ยครับ
ๆแสดงว่าเขาก็ช่วยทำคอนเทนต์ทำการตลาดให้ด้วยไหม
ช่วยคิดด้วยครับ ช่วยคิดด้วยใช่ครับดีเลย
แต่เขาก็เรียกว่ามีคนช่วยเนาะก็ถือว่า
เอเธอร์
คือมันมันต้องช่วยกันปัดอ่ะ
เออเออเออ
<laughs> คือแบบมันต้องช่วยกันปัด
เป็นหน้าม้าอย่างนี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าแบบคอนเทนต์มันบางทีไม่หาไม่เจออะ
เออเออ
พนักงานเนี่ยน้องๆก็ต้องช่วยกันปัด เราเองก็ต้องปัด
เออ
เอสก็ต้องปัดอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เรียกธุรกิจครอบครัวได้ไหม
จริงๆเขามีหุ้นอยู่อยู่แล้วในเคนภูปังผมผมให้หุ้นเขาอยู่แล้ว
แต่เขาโอเคใช่ไหมเคนที่แบบจะไม่ขยายสาขาเพิ่มจะพอแค่นี้ก่อนเพื่อแบบปรับปรุงระบบในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตัวเอเธอร์นะหมายถึงว่าตัวเอเธอร์เขาโอเคใช่ไหม
โอเคครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อทุกคน
อืม อืม
การขยายสาขาเพิ่มไม่ได้แปลว่าเราจะเจริญรุ่งเรือง การขยายสาขาเพิ่มไปเรื่อยๆ บางทีเราอาจจะเป็นหนี้ก็ได้ คือถ้าเราทำตรงนี้ให้มันดี ผมว่ามันมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนกว่าที่เราจะไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่เราไม่ทำเราไม่ทำให้ตัวเองแข็งแรงก่อน
มีมีมีความคิดไม่ลงรอยกันบ้างปะเพราะว่าอยากเอเธอร์อยากได้แบบนี้ตัวเคนอยากได้แบบนี้อะไรอ่ะ
อ๋อไม่ครับ การบริหารเอเธอร์ไม่ได้บริหาร
เออ
เอเธอร์มีแค่
พี อาร์ เหรอ
ไม่ครับ
ทำอะไรอ่ะคิดคอนเทนต์
เอเธอร์มีแค่หุ้น
อ๋อแค่หุ้นอย่างเดียว
พูดอย่างเดียว
อย่างเดียว
รับปันผล
รับปันผลอย่างเดียว
แล้วก็ช่วยคอนเทนต์ตลอดอ๋อ
ส่วนเรื่อง ช่วย content ส่วนเรื่องบริหารเรื่องทำงานก็เป็นทีมของฝั่งของเราครับ
หลายคนก็แซวว่าแบบในช่วงนี้คิดถึงไม่ค่อยเห็นกับเคนเลยทำไม
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างทั้งคู่ครับเอสเอสมีถ่ายหนังแล้วก็ผมก็มีถ่ายซีรีส์อยู่ แล้วก็ทำงานสลับกัน ก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็เวลาวันว่างก็พักผ่อน
แสดงว่าทั้งคู่ไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ประชุม นู่นนี่นั่นครับ
ขออนุญาตพี่เจหลังจากนี้เราวางรากรากฐานชีวิตคู่เรายังไง
ก็ก็พยายามจะจะทำหลาย ๆ อย่างให้มันแบบ อยากทำให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างอื่นก็ก็เดี๋ยวตามมาเป็น step step
มีคนบอกว่าเราทำงานหนักก็จะเก็บเงินไปขอแต่งแล้วยังไงด
ขอแต่ง
ก็
ี
ก็ถ้าประสบความสำเร็จแบบอย่างรวดเร็วก็ก็โอเคครับผมก็ก็จริง ๆ ก็อยากพร้อมนะ ก็ก็พยายามอยู่
เรามีคุย
ก็แสดงว่าเก็บเงินอยู่
เก็บเงินอยู่
ได้ครึ่งได้ครึ่งยังเพราะว่าเปิดร้านมาเกือบจะกี่ปีแล้วนะ
แปดเดือน
เออเห็นไหมไม่เธอเปิดร้านมาด้วยกันนานแล้วไม่ใช่หรอ
แปดเดือนครับเงินมือปัง
อ๋อ
แปดเดือน
คิดว่าอันอื่นด้วย
ตอนนี้เก็บเก็บได้ถึงครึ่งหรือยังที่เราตั้งใจไว้
เออไม่รู้เหมือนกันนะคือผมว่าเงินไม่ไม่คือจำนวนมันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับแบบความเออความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หรือหรือว่าเรารอเลิกรออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็บอก ไม่ไม่มีเลิกครับ
เขาอยากแต่งไหมครับ
เขาเองน่าจะเหมือนคล้ายๆผม
ทำไมคือ
ก็ถ้ารู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันโอเคแล้วเราแบบไม่ต้องทำงานเยอะๆๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยมากๆมันก็จะแบบมีเวลาใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็พร้อม อีก
ผมว่าผมว่าเรานะผมกับเขาน่าจะมองมุมเดียวกันว่าก็แบบให้เร่งขยันทำงานทำงานเมื่อมันไปอีกจุดหนึ่งเราจะได้ turn
อืม
ไปโดยที่เราไม่ต้องมาแบบวิ่ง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 ตลอดอะไรเงี้ยมันจะจะเหนื่อยเกินไป
คือเราก็ตั้งใจแล้วว่าถ้าสมมติว่าธุรกิจมันลงตัวเราจะคุกเข่าแน่นอน
เออ
เขาก็จะพร้อม say yes เหมือนกัน
ครับ
เออวางไหมล่ะสักกี่ปีเก็บเงินสักกี่ปีแปดเดือนแล้วอีกสองปีได้ไหม
เออ เออ
ได้นะผมคิดว่าได้
อ่า สองปีคือแต่งเลย
อีกสองปี
ก็ก็ก็พยายามอยู่
<laughs>
<laughs> ก็พยายามอยู่ครับ อะไรนะ
มีมีคิดไว้ก่อนไหมคะไหม
คือยังไม่ได้คิดแต่ก็คิดว่ามันก็ควรจะต้องมี
เออ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่
เคยเคยเคยถามถาม แหละบางคนว่าแบบ ตรงๆไปเลย
เออหรือว่าเซอร์ไพรส์
หรือว่าจะต้องมีเซอร์ไพรส์นิดนึง
เออ
มันก็ควรจะมีเซอร์ไพรส์
อ่าแล้ว
แบบนิดนึงอ่ะให้ผู้หญิงอะเนาะ
เออ แล้วเราไปถาม ถามเซเธอร์ไหมว่าเขาชอบเซอร์ไพรส์หรือไม่ชอบเราเตรียมแผนไหม
ผู้หญิงทุกคนต้องชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแหละใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่ชอบน่ารักน่ารัก
ก็น่าจะนะมันก็แบบว้าว
อ่า
เคนถามหน่อยกดดันไหมแบบว่าแฟนๆก็ถามเข้ามาเยอะพี่นักข่าวก็ถามเยอะอะไรเงี้ยเกี่ยวกับการแต่งงานอะไรเงี้ยกดดันไหม
ได้ อะไรคะ
ใจอ๋อ เออกดดันไหม
มาจากถามคนเดียว
มาจากหาคนเดียวมาจากคนเดียว
ไม่
ไม่กดดัน
ไม่กดดัน
ไม่ไม่ไม่กดดัน
อ่า
ถูกถามอะถามได้ไม่เป็นไรคือกดดันกดดันตัวเองเรื่องการทำงานมากกว่า
อ่า อ๋อ
แต่แฟนคลับก็เชียร์เยอะนะ
คือผมผมอะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ
อ่าอ่า
ในการที่ที่แบบจะถามเพราะว่า เราก็สามสิบนิดๆแล้วมันก็
อ่า
หลายๆคนก็แต่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ครับ
เราโดนถามบ่อยไหมอ่ะคนรอบข้าง
ทุกรอบ
ลงคลิปคือลงคลิปก็คือคอมเมนต์ละแต่งเมื่อไหร่พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ผมก็เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้แต่ก็ ก็รู้สึกว่า ถ้ามันจะเปลี่ยน step
อ่า
มันก็ควรจะเป็น step อีกรูปแบบหนึ่งที่ที่เรารู้สึก happy กันทั้งคู่
แต่ยังไงก็คนนี้แน่นอน
คนนี้แหละ
เออ
คนนี้แหละ
แต่แต่เราก็ไม่เกินสองปีนี้
อะไรนะครับ ฮะ เอาเลยนะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ สองปีสอง
ไป
ขอให้เร็วกว่านั้นแล้วกันนะ
อ่า
กล้องนี้ค่ะ